คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีธุรกิจรัดตัวแล้วก็ต้องมีเหตุเดินทางไปยังต่างประเทศบ่อยๆนะครับก็คงจะเบื่อกับปัญหาเดิมๆไม่ว่าจะเป็นการหาที่พักในต่างประเทศหรือแม้กระทั่งการที่ต้องมานั่งรอการเปลี่ยนเครื่องบินหรือว่านั่งรอสถานีรถไฟเป็นระยะเวลานานๆครับแต่คุณผู้ชมเองนะครับก็คงจะเริ่มที่จะเห็นกล่องหน้าตาแปลกๆตามสนามบินหรือแม้กระทั่งสถานีรถไฟเพิ่มมากขึ้นไอแนวคิดในการที่จะสร้างกล่องเหล่านี้แหละครับที่เป็นที่มาของธุรกิจไอเดียเด็ดต่างแดนในช่วง Business Intelligence ในวันนี้ครับ กล่องรูปร่างทันสมัยนามว่า Sleep Box ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ออกแบบโดยกลุ่ม Arch Group ในกลุ่มประเทศรัสเซียแม้จะเป็นห้องขนาดเล็กกว้างเพียงแค่ 2-3 เมตรเท่านั้นแต่ภายในกล่องนอกเหนือจากเตียงนอนแล้วยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาปลุกที่ชาร์จมือถือเครื่องดื่มบริการ Wi-Fi เครื่องคอมพิวเตอร์และโทรทัศน์แบบ LCD TV คุณผู้ชมสามารถปรับระดับอุณหภูมิหรือแสงได้ตามต้องการด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่ Sleep Box จะตั้งอยู่ตามสนามบินสถานีรถไฟหรือตามศูนย์การค้าต่างๆเจ้ากล่องนอน Sleep Box นี่แหละครับเป็นสวรรค์ชั้นยอดสำหรับผู้ที่ต้องรอเปลี่ยนเครื่องบินหรือรถไฟตั้งแต่ 15 นาทีหรือนานหลายชั่วโมงเพราะหลายคนนั้นคงจะส่ายหน้าถ้าหากว่าต้องหาที่นั่งรอเป็นระยะเวลานานๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลาหาที่พักในช่วงเวลาที่ทำธุระต่างแดนเจ้ากล่อง Sleep Box เนี่ยแหละครับเป็นทางออกที่ดีได้เช่นกันเพราะไม่ต้องเดินทางออกจากสนามบินเพื่อหาที่พักแถมราคายังถูกกว่าอีกหลายเท่าตัว ทั้งนี้กระบวนการชำระเงินก็ง่ายเพียงแค่จ่ายเงินที่เคาน์เตอร์สนามบินหรือจุดบริการตามสถานีต่างๆจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะให้กุญแจอิเล็กทรอนิกส์มาและลูกค้าก็สามารถพักผ่อนตามอัธยาศัยที่มาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยชั้นยอดได้ ความจริงแล้วแนวความคิด Sleep Box นั้นมีมานานแล้วในประเทศญี่ปุ่นเองก็มีมาตั้งแต่ปี 1979 หรือกว่า 30 ปีที่ผ่านมาแต่มีชื่อว่า Capsule Hotel เป็นห้องเล็กๆเรียงกัน 2 ชั้นสนนราคาคืนละ 30 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 900 บาทต่อคืนเท่านั้น แต่ Capsule Hotel นี้กลับถูกเจ้าหน้าที่ของจีนสั่งห้ามไปเพราะขาดมาตรฐานความปลอดภัย แต่ Sleep Box มีขนาดใหญ่กว่าและไม่ได้เรียงติดกันเหมือน Capsule Hotel ทำให้ Sleep Box เป็นที่นิยมในเมืองต่างๆโดยเฉพาะสนามบินดูไบซึ่งล่าสุดนั้นได้ติดตั้งกล่อง Sleep Box อยู่ประมาณ 50-70 กล่องทั่วสนามบินไปเมื่อไม่นานมานี้ จะว่าไปนะครับจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางเข้าออกในประเทศไทยของเราในแต่ละปีนั้นก็มีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับนั่นก็หมายความว่าโอกาสในการทำธุรกิจของเรานั้นยังเปิดกว้างอีกมากแต่สิ่งที่สำคัญก็คือคุณผู้ชมนั้นจะต้องนะครับตีโจทย์พฤติกรรมของผู้โดยสารเหล่านี้ให้แตกแล้วก็นำมาปรับใช้ให้เข้ากับบ้านเราแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยโดยไม่ยากเลยทีเดียวครับ แล้วกลับมาเจาะลึกแนวความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่ใน Business Intelligence กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานในตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ